โอ้ย อะไรวะ
อย่ามามั่ว อย่ามามั่ว อย่ามามั่วมึงอะอย่ามาลั่วกูบอกว่าอย่ามามั่วอย่ามาซั่วอย่ามายั่วอย่ามาลั่วอย่ามามั่ว ด่าคนอื่นไปทั่วให้นี่มึงรั่วเหรอ บอกคนอื่นเขาชั่วแล้วมึงไม่ชั่วเหรอปากมึงอยากโดนจ้วงเหรอมึงอยากโดนนวดเหรอเอาไอสัตว์มึงง่วงเหรอมึงอยากจะล่วงเหรอที่ปากมึงอยากกระซ่วมน้ำลายมึงออกมาท่วมเวลากูเห็นมึงโม้เรื่องตัวเองแล้วอยากจะอ้วกไม่ได้รู้เรื่องเลยเสือกอยากจะร่วมอาการมึงหนักกว่าพวกกูบอกให้มึงกลับไปคุยกับส้วมตอนนี้มันคือช่วงพวกกูพาโยกกูไม่สนเสียงไก่กาเพราะมันเป็นธรรมดาโลกผมมาสิบบาทถ้ามึงขี้หูขี้ตาโลกใครๆก็บอกกูคลาสสิกเหมือนกับน้ำพริกตาโย่งว่ะเพื่อนกูมาโน่นแล้วมึงไม่ต้องโชว์โง่ติดกูมันไม่นุ่มสบายเหมือนกับที่นอนโตโต้พวกกูสายโอขายโฟเป็นโลโก้ไม่เชื่อหลังจากท่อนฮุกมึงลองฟังเพื่อนกูโซโล่ไอ้สัตว์อย่ามามั่ว อย่ามามั่ว อย่ามามั่วมึงอะอย่ามาลั่วกูบอกว่าอย่ามามั่วอย่ามาซั่วอย่ามายั่วอย่ามาลั่วอย่ามามั่ว
มึงอย่ามามั่วไอ้รั่วไม่สรรสร้างก็เพราะพวกกูเดินมาไกลไม่ใช่แค่ชื่อหรือสัญชาตินะก่อนจะว่าคนอื่นมึงช่วยทบทวนกับหนังหน้ามึงถ้าไม่รู้จักพวกกูก็ช่วยเงียบๆไปไอ้หาเอาไฟไปลนตีนกูคนจริงแล้วกูจะฝากไปบอกมันด้วยเดี๋ยวมีเลือดตะกวนตีนอยากจะเปื้อนเลือดเพียวๆหรือปนดินนะอย่ามาใกล้ๆดีไอ้สัตว์ลองสัมผัสไอ้หนังกลับแล้วมึงจะค้อนหรือกันไกลก็แล้วแต่มึงถนัดจะลำฟ้อนหรือลำไทยจะแดกยำยำตำไทยก็ทำไปอย่าเสือกมาแทรกกันเองถ้ามึงยังแรปด้วยคำไทยอย่ามั่วซั่วตัวเหลงนั่นเรื่องฮิปโอเคฮิปฮอปฮิปฮอปต้องมีบ้างไม่ใช่เพราะหวังจะโก้หวังจะเท่ไอ้แม่เย็ดอะฮิตแบบพวกกูนี่ไอ้สัตว์แบบทีมชาติ
อย่ามามั่ว อย่ามามั่ว อย่ามามั่วมึงอะอย่ามาลั่วกูบอกว่าอย่ามามั่วอย่ามาซั่วอย่ามายั่วอย่ามาลั่วอย่ามามั่ว
ไอสัตว์มึงอย่ามามั่วนะไอสัตว์จะเตะมึงร้องมึงยุบพักไปเลยนะไอสัตว์ไอตัวไอป้อมกูจะตดอัดหน้าสัตว์ถ้าหากมึงอยู่ในห้องบริหารประเทศพวกกูไอสัตว์พวกกูจะอยู่ไม่รอดมึงก็รู้อยู่ประชาชนคนอื่นไม่ชอบและมึงก็อย่ามามั่วแล้วก็อย่ามาโชว์เซอร์นายกประเทศกูไอเหี้ยไอสัตว์ไม่โง่เวอร์ตักน้ำใส่กระโหลกแล้วก็ชะโงกดูเงาส่งมึงไปปรโลกส่งมึงไปดาวดึงส่งมึงไปคุยกับขี้แต่ว่าขี้ไม่คุยกับมึงที่ขี้ไม่คุยกับมึงเพราะว่ามึงมัน